New สิบแปด
รายการต่อไปโปรดติดตามชมเปิดจอรอเทรด
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เป็นเวลาของรายการเปิดจอรอเทรด ลงทุนง่ายๆค่ะปลายนิ้วเจอกันวันพุธกึ่งกลางสัปดาห์ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบกับแพรวศินีนาสวัสดิ์ภูลและทีมงานทุกคนค่ะ เช่นเคยเปิดรายการมาพร้อมๆกับช่วงเวลาของการเปิดดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ วันนี้ภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างสดใสเลยทีเดียว เพราะว่า SET Index เปิดทำการมาแล้วบวกได้เกือบเกือบแปดจุดด้วยกัน มาดูตัวเลขกันเลยก่อนจะไปอัปเดตปัจจัยค่ะคุณผู้ชม อัปเดตตัวเลขล่าสุดนะคะ SET Index หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ จุดค่ะ ปรับตัวบวกขึ้นมา เจ็ดจุดหกห้า จุดนะคะ วันนี้หุ้น โอ้หลายตัวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นลักษณะของการกระจายไม่ได้ขึ้นเป็นแบบเป็น sector นะคะ ก็อาจจะเป็นรายตัวไปอย่างวันนี้มิ้นท์ค่ะบวกขึ้นมาแรงมากเลยทีเดียวนะคะ ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เค ซี อี ค่ะขึ้นมา สี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีสวัสด์นะคะขึ้นมา สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ปรับตัวบวกได้เช่น เค แบงก์ นะคะวันนี้บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี บี หรือว่าไทยพาณิชย์ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ ดูเหมือนว่าจะเจอแรงเทขายทำกำไรหนักๆไปวันเดียวเท่านั้นเองเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากแบงก์ชาติมีคำสั่งให้งดจ่ายปันผลระหว่างกาลแล้วก็งดซื้อหุ้นคืน เมื่อวานนี้นะคะภาพบรรยากาศการลงทุน แม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นความผันผวนแรงไปด้านใดด้านหนึ่ง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังคงมีแรงซื้อเข้ามาในตลาดอยู่ ส่วนสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะสหรัฐเองดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กก็สามารถปิดทำการได้ในแดนบวกนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ตลาดอาจจะไม่ได้แบบบวกลบแบบรุนแรงค่ะคุณผู้ชมก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ที่เป็นปัจจัยสำคัญสำคัญแต่ละประเทศก็จะซึมซับกับปัจจัยเฉพาะตัวนะคะ อย่างเช่นของสหรัฐค่ะ เอ่อ เรื่องของความกังวลต่อโควิด สิบเก้า ระลอกสองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กังวลมากๆเหมือนกับสัปดาห์ที่ผ่านมา ตลาดก็ไปเล่นข่าวตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ อย่างเช่นยอดขายบ้านใหม่ในเดือนพฤษภาคมออกมาค่อนข้างสดใสค่ะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดเนี่ยยังคงบวกอยู่ประกอบกับนักลงทุนเขาก็คาดการณ์กันว่าอาจจะเห็นมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดแรงเก็งกำไรขึ้นนะคะ หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยียังคงร้อนแรงค่ะ Apple เนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาคึกคักเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้ดาวโจนส์ปิดบวกไป ร้อยสามสิบ กว่าจุด ในฝั่งของยุโรปเองก็ถือว่าประคองตัวได้ในแดนบวกนะคะ ตอนนี้สถานการณ์หลายๆอย่างในอังกฤษก็ดีขึ้นนายกรัฐมนตรีของเขาก็ออกมาประกาศผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ ส่วนในภูมิภาคเอเชียค่ะ ก็ถือว่า เอ่อ เคลื่อนไหวไซด์เวย์ในกรอบนะคะ ส่วนบ้านเราเองเนี่ยวันนี้มีประเด็นที่อาจจะต้องตามกัน เพราะว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะคะ ตามกันว่ากนง.เนี่ยจะมีมุมมองต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรบ้างแล้วก็ลุ้นกันค่ะว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยอีกหรือเปล่า หลังจากที่ลดมา สาม ครั้งติดต่อกันแล้วนะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายของบ้านเราอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลุ้นว่าวันนี้จะเห็นกนง.ปรับลดลงไปอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ หลายฝ่ายก็มองว่าอาจจะลด ในขณะที่หลายฝ่ายก็บอกว่าอุ๊ยลดมาตั้ง สาม ครั้งแล้ว ครั้งนี้อาจจะคงดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ประเด็นถัดมาค่ะ อี ยู ได้ลงนาม เอฟ ที เอ ความตกลงกับไทยนะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นนะคะ การค้าความสัมพันธ์ระหว่างไทยแล้วก็ อี ยู ด้วย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ถือเป็นมิติใหม่ค่ะ ของการซื้อพันธบัตรนะคะ ผ่านทางช่องทางดิจิทัล เพราะกระทรวงการคลังเตรียมเปิดขายพันธบัตรผ่าน Wallet นะคะ วันนี้วันแรกเลยเริ่มได้ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งที่ผ่านมานะคะ อ่ะ นั่นก็เป็นประเด็นนะคะ ที่อาจจะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุน แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าเตรียมฟังกันที่มุมมองของเศรษฐกิจจาก ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการปรับประมาณการเศรษฐกิจโลกใหม่นะคะ หลายคนก็มองแล้วก็รอตัวเลขจาก ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์แล้วก็ทิศทางในระยะถัดไป เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้มาคุยกับนักวิเคราะห์กันหน่อยนะคะ วันนี้ประเมินสถานการณ์ภาพรวมตลาด แล้วก็มีหุ้นแนะนำหุ้นเด็ดตัวไหนมาฝากนักลงทุนกันบ้าง ติดตามกันเลยกับช่วงนี้หุ้นเด็ดรอบวันค่ะ หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณสุโชติ ธีระวรรณรัตน์นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล. เค จี ไอ ประเทศไทยอยู่ในสายแล้ว คุณสุโชติสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ประเมินภาพรวม SET Index เอาไว้ยังไงคะ
ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นลักษณะการ sideway บวกได้บ้างนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะแรงนะครับเพราะว่ายังคงมีปัจจัยที่กดดันอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะที่บวกแต่ไม่เยอะนะฮะเหมือนเช้าวันนี้นะครับ คงจะเป็นอย่างนี้ตลอดช่วงเช้า แล้วก็จะมารอดูอีกทีของช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับ ในเรื่องของนโยบายการเงินของไทยนะครับมาดูไล่เรียง story ต่างๆก่อนนะครับ วันนี้เองนะฮะปัจจัยต่างประเทศยังเป็นบวกอยู่นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจทางฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับ ก็คือดัชนี พี เอ็ม ไอ เดือนมิถุนายนนะครับ ออกมาดีนะดีกว่าที่คาดนะครับ แล้วก็ทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยนะแม้ว่าจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นอยู่นะครับ แต่นะฮะทางภาครัฐของทางสหรัฐเนี่ย ก็มีการแถลงนะครับว่าจะไม่มีการปิดเมืองนะฮะจะไม่มีการล็อกดาวน์นะครับแม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดเป็น second wave อีกรอบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือเป็นข่าวที่น่าจะยังคงบวกกับในเรื่องของตลาดการเงินอยู่นะครับก็สองประเด็นนี้คงจะเป็นข่าวบวกเข้ามานะครับแต่ว่าข่าวลบที่อาจจะกดดันตลาดอยู่บ้างนะฮะก็คือในเรื่องของประมาณการเศรษฐกิจโลกของทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับซึ่งจะมีการประกาศออกมาในช่วงของคืนวันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับก็คงจะมีการปรับลด จี ดี พี ของโลกนะครับแล้วก็คงจะเป็นข่าวในช่วงของวันพรุ่งนี้ นะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยที่ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการไว้ก็คือติดลบประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวลบที่รออยู่นะครับสำหรับปัจจัยที่ผมบอกช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของที่ประชุมกนง.ของไทยเองนะครับก็ถ้ามีการลดดอกเบี้ยนะครับก็อาจจะเป็นผลบวกต่อในเรื่องของตลาดการเงิน
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นการหนุนในเรื่องของสภาพคล่องต่อนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้นะครับที่ประชุมกนง.ตอนนี้เนี่ยที่ต้องบอกว่าในข้อมูลใน Bloomberg Consensus นะครับนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่นะครับยังคงคาดการณ์ว่าจะเป็นการคงดอกเบี้ยนโยบายที่ ห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่คาดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งทางฝ่าย research ของทาง เค จี ไอ เนี่ยเรามองว่ามีโอกาสในเรื่องการลดดอกเบี้ยรอบนี้นะครับ ยี่สิบห้า basis point นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามีการลดดอกเบี้ยก็จะเป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์ตลาดแล้วก็อาจจะเป็นบวกกับตลาดหุ้นได้บ้างแต่ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยถ้าคงดอกเบี้ยนะครับก็มองเป็นลักษณะที่ไม่มีผลบวกหรือลบนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นไปตามที่ consensus ส่วนใหญ่คาดการณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ SET Index วันนี้เองนะครับก็คงจะเป็นลักษณะการ sideway ในกรอบแคบๆไม่ได้บวกมากนักหรือลบมากนักสำหรับผู้ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ rebound ขึ้นมาแล้วก็หนุนตลาดวันนี้อยู่เนี่ยนะครับก็คงมองเป็นลักษณะที่ฟื้นตัวขึ้นมาเป็นลักษณะการซื้อคืนนะครับหลังจากที่ oversold หนักๆตอนที่มีข่าวของทางแบงก์ชาติเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ
regulatory risk ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่มีความไม่แน่นอนสูงว่าจะมีการออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็จะเป็นลักษณะที่หลังจาก rebound ขึ้นมาก็จะเริ่ม sideway ออกข้างนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ได้ช่วยหนุนตลาดมากนักนะครับสำหรับดัชนี SET Index วันนี้นะครับก็มองในส่วนของแนวรับนะครับแนวรับใกล้ของเขาเนี่ยผมมองเอาไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ นะครับหนึ่งสามห้าสี่
ค่ะ
จะเป็นแนวรับแรกนะครับแล้วก็รับสำคัญเนี่ยถัดไปก็คือหนึ่งสามสี่ศูนย์นะครับในส่วนของแนวต้านนะครับในส่วนของแนวต้านผมมองแนวต้านเอาไว้แถวๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับจนถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ
อืม แล้วระหว่างนี้ระหว่างที่อาจจะ sideway แกว่งตัวอยู่แบบนี้มีหุ้นตัวไหนเด็ดๆที่น่าสนใจมาฝากนักลงทุนไหมคะ
ครับ ครับก็อยากให้เลือกตัวที่ผลประกอบการไตรมาสที่สองเป็นหลักแล้วกันนะครับเอาตัวที่ผลประกอบการไตรมาสที่สองยังพอลุ้นในเรื่องของการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างหรือถ้าลง <coughs> ถ้าลงขอลงไม่เยอะนะครับหรือถ้าฟื้นได้ก็ดีนะซึ่งฝ่าย
ค่ะ
research เนี่ยเรามองว่าหุ้นในกลุ่มที่ผลประกอบการไตรมาสที่สองจะฟื้นได้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกขึ้นไปยืนเหนือ
อืม
สี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะยังมีข่าวหนุนในเรื่องของพายุเข้านะครับเพราะฉะนั้นผู้ผู้ประกอบการที่อ่าวเม็กซิโกมีการหยุดผลิตไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนนี้เชื่อว่าน่าจะยังคงยืนในระดับที่สูงต่อเนื่องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ไม่มีผลขาดทุนสต็อกเช่นในไตรมาสที่หนึ่งนะครับแล้วก็ลุ้นที่จะกลับเป็นกำไรจากสต็อกด้วยซ้ำนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นแล้วก็ค่าการกลั่นนะครับสำหรับโรงกลั่นไทยนะที่เน้นน้ำมันดีเซลนะต้องบอกว่าตอนนี้ค่าการกลั่นในไทยเนี่ยนะครับดีขึ้นถ้าเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งนะเฉลี่ยแล้วดีขึ้นนะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ผลการดำเนินงาน turnaround พลิกกลับมาเป็นบวกได้ในไตรมาสที่สองนั่นเองนะครับขณะที่ valuation ส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่แถวๆบริเวณ book value นะครับก็คือยังไม่ได้ขึ้นมามากนักนะฮะขึ้นมาเพียงแค่เป็นลักษณะการ rebound กลับขึ้นมาหลังจากที่ผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งออกเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับหุ้นในกลุ่มนี้นะฮะเลือกตัว top pick สำหรับวันนี้ผมเลือกเป็นตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับสำหรับตัว เอส พี อาร์ ซี เองนะฮะเป้าพื้นฐานที่ฝ่าย research เราทำเอาไว้ก็คือสิบบาทนะครับในส่วนของแนวรับผมมองอยู่ที่บริเวณ หกจุดแปด นะฮะแนวต้านนะครับแนวต้านผมมองไว้ที่ เจ็ดจุดสอง จนถึง เจ็ดจุดห้า สำหรับตัว เอส พี อาร์ ซี นะฮะแล้วก็สำหรับกำหนดจุด
อืม
stop loss เผื่อไว้นะครับมองไว้ที่บริเวณ หกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
โอเคค่ะคุณสุโชติวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุโชติ ธีรวรรณรัตน์ค่ะคุณผู้ชมคุยกันภาพใหญ่ของตลาดนะคะปัจจัยที่เกี่ยวข้องแล้วก็รวมไปถึงหุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้เลือกกลุ่มโรงกลั่นนั่นก็คือ เอส พี อาร์ ซี ค่ะทวนรับต้านกันอีกรอบหนึ่งราคาปัจจุบัน หกบาทเก้าสิบ คุณสุโชติให้แนวรับไว้ หกบาทแปดสิบ แนวต้าน เจ็ดบาทยี่สิบ ราคาเหมาะสม สิบ บาทเผื่อจุด stop loss ไว้หน่อยในการเก็งกำไรนะคะหากผิดทาง stop loss อยู่ที่ หกบาทห้าสิบ สตางค์สำหรับ เอส พี อาร์ ซี ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยเมื่อคืนที่ผ่านมาทองพุ่งแรงมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาคุยกับนักวิเคราะห์กันเพื่อวางกลยุทธ์การทำกำไรในทองคำกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ เจ็ดสิบ แล้ว แต่ก็มีอิสระ อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลายๆท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีกจะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่องทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่องทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า หรือที่ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม
กลับมาแล้วเหรอ ทานมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มากันนะ
มีวิตามินรวม สิบ ชนิด ดื่มแล้วสดชื่น มีชีวิตชีวา ได้รับวิตามิน วันละหนึ่งเม็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินรวมชนิดเม็ดฟูมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มาจากเยอรมนี
เทรดทำเงินในวันนี้นะคะมาหากลยุทธ์การทำเงินในทองคำกันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์นะคะที่ราคาโหปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะต่อเนื่องเลยทีเดียวบางช่วงบางตอนอาจจะมีลงมาบ้างแต่ว่าดูจากสถานการณ์ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาหลายคนก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยเพิ่มเติมกันกับนักวิเคราะห์ค่ะคุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี นะคะอยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
เมื่อคืนบวกแรงอีกแล้วนะคะสำหรับทองคำเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
หลักๆเลยสัปดาห์นี้ทองได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะคุณแพรวคะ
อืม
หลักๆเนี่ยมาจากการที่เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการแล้วก็ภาคการผลิตของสหรัฐที่ออกมาแย่เกินคาดในขณะเดียวกันค่ะสกุลเงินยูโรมีการแข็งค่าขึ้นค่ะคุณแพรว
ค่ะ
เนื่องจากว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ นะคะของฝั่งยุโรปเนี่ยออกมาดีเกินคาดนะคะพอยูโรแข็งค่าก็เป็นปัจจัยกดดันดอลลาร์ให้อ่อนค่าแล้วก็หนุนแรงทองคำให้มีการปรับตัวสูงขึ้นค่ะนอกจากนี้ตลอดสัปดาห์ทองคำก็ได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคุณแพรวบางท่านจะค่อนข้างสับสนว่าเอ๊ะทำไมตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวสูงขึ้นแล้วทำไมทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้นมาด้วยนะคะหลักๆเนี่ยนักลงทุนที่เขาเข้าซื้อหุ้นเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจมากนะค่ะคุณแพรวว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นตัวได้ดีหรือเปล่านะคะเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า รายใหม่หลายๆรัฐของสหรัฐเนี่ยเรียกได้ว่าทะยานขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะความไม่แน่นอนที่พร้อมจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อก็ทำให้นักลงทุนบางส่วนมีการเข้าซื้อหุ้น พร้อมๆไปกับการเข้าซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงของแพรวเหล่านี้ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองทะยานขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ก็ทำไฮใหม่ของปีนี้ค่ะมีการปรับตัวสูงขึ้นไปแตะระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ของคุณแพรว
ค่ะ แบบนี้ก็จะจะพันแปดแล้วนะคะ
ใกล้แล้วค่ะเกือบแล้วใกล้แตะระดับแนวต้านสำคัญแล้วก็เป็นเป้าแรกของปีนี้ที่ วาย แอล จี เคยประเมินไว้นะคุณแพรวแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าใครสังเกตราคาก็จะเห็นเหมือนกันว่าทองเนี่ยมีการอ่อนตัวลงมาพักฐานในระยะสั้นๆบ้างของแพรวซึ่งถ้าดูกราฟจะเห็นได้ว่าโอกาสในการเข้าซื้อจะอยู่ตอนที่ราคามีการอ่อนตัวลงนะคะอย่างเช่นวันนี้ค่ะหลังจากที่ทองขึ้นไปแตะ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อเช้านี้ตอนนี้ก็มีการอ่อนตัวลงมาราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะซึ่งเราแนะนำให้นักลงทุนอาจจะรอสักหน่อยค่ะรอให้ราคาอ่อนตัวลงมาที่แนวรับนะคะแล้วค่อยทยอยสะสมซื้อเพียงแต่ว่าตอนนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยก็ควรจะซื้อในปริมาณที่ไม่มากนักค่ะคุณแพรวเพื่อเอ่อเรียกได้ว่าสร้างความ balance ให้กับพอร์ตลงทุนนะคะอย่างเช่นแนวรับวันนี้ที่เราแนะนำว่านักลงทุนควรจะเริ่มทยอยซื้อจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วก็มีแนวรับถัดไปอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ในขณะเดียวกันค่ะแนว stop loss ก็คือเป็นแนว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าซื้อ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่หก stop หนึ่งเจ็ดสี่หก นะคะในขณะเดียวกันดีดตัวขึ้นไปนะคะยังไม่ผ่านโซนแนวต้านบริเวณ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แนะนำให้ขายทำกำไรออกไปก่อนค่ะลดความเสี่ยงเพราะนี่ทองเนี่ยขึ้นมาแต่ระดับสูงสุดในรอบเจ็ดปีครึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถือทองคำไว้ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากก็แนะนำทยอยขายออกบางส่วนค่ะ
ค่ะ ได้กลยุทธ์ไปแล้วทิ้งท้ายอยากให้ฝากเรื่องปัจจัยหน่อยค่ะ ช่วงนี้มีปัจจัยอะไรที่นักลงทุนทองคำต้องมอนิเตอร์บ้างคะ
สัปดาห์นี้ระยะสั้นๆอาจจะต้องจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะคุณแพรวอย่างสัปดาห์นี้เองเนี่ยตัวเลขที่ค่อนข้างจะสำคัญสำคัญจะกระจุกอยู่ในช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์นะคะวันพฤหัสเนี่ยจะมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐแล้วก็ประมาณการครั้งสุดท้าย จี ดี พี ประจำไตรมาสหนึ่งของสหรัฐรวมถึง jobless claim หรือว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ค่ะวันศุกร์ก็จะมีการเปิดเผยดัชนี Core พี ซี อี ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดนะคะรวมถึงการใช้จ่ายส่วนบุคคลค่ะคุณแพรวแต่พอยต์หลักที่นักลงทุนควรจะต้องติดตามนะคะคือสถานการณ์การระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในสหรัฐค่ะตราบใดที่ตัวเลขยังพุ่งสูงขึ้นแบบนี้นะคะก็จะสร้างความวิตกว่า อาจจะมีการกลับมาปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งซึ่งทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็มีแนวโน้มได้รับแรงหนุนค่ะ
อืมโอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณเบญจมามากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าก็ได้รู้เหตุผลนะคะที่ส่งผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ระดับสูงสุดในรอบเจ็ดปีครึ่งแล้วนะคะเมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมมีโอกาสได้ย้อนกลับไปดู Memory ใน Facebook นะคะก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนั้นจำได้ว่าราคาทองคึกคักมากก็อัปเดตแบบ status แทบจะทุกวันเลยช่วงนั้นเนี่ยนะคะราคาทองเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่สักประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กว่าเหรียญเท่านั้นเองค่ะนี่ผ่านมาประมาณสามปีครึ่งเกือบเกือบสี่ปีจะไปแตะ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ค่ะที่ถ้าใครที่ถือลงทุนมาเป็นระยะเวลาอ่ะ สี่ถึงห้า ปีหรือสาม สอง หนึ่ง ปีเนี่ยก็น่าจะได้กำไรกันไปแล้วแต่ว่าในระยะสั้นๆนะคะตามคำแนะนำของ วาย แอล จี ก็คือ Trading ตามกรอบที่ทาง วาย แอล จี ให้ไว้นะคะก็แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด แนวต้านก็มีสองระดับนะคะก็ดูว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็อาจจะขายทำกำไรไปก่อนค่ะ เอาละค่ะได้ทราบกลยุทธ์การทำกำไรทำเงินในทองคำกันไปแล้วพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยอัปเดตสถานการณ์การลงทุนเพิ่มเติมกันค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรแบคเซเว่นจุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ ประกอบด้วยแลคติกแอซิดแบคทีเรียผสมมากถึง หก ชนิด พร้อมทั้งโอลิโกแซคคาไรด์หนึ่งในผลิตภัณฑ์จากอินเตอร์ฟาร์มา
แค่ สามสิบห้า ยังไม่พอ Unique ฉีกทุกกฎการ built-in ปรับพื้นที่ใช้สอยจาก สามสิบห้า ตารางเมตร ให้เพิ่มขึ้นเทียบเท่า ห้าสิบสาม ตารางเมตร ไม่เหลือพื้นที่ว่างเปล่า ในราคาที่คุณกำหนดเองได้ Unique Personalize Your Life จาก Index Living Mall
คุณผู้ชมครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง New สิบแปด เราจะมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกันครับ
รายการที่จะเปิดมุมมองในด้านการแพทย์ทางเลือกที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ รายการที่จะนำนวัตกรรมใหม่ๆในการรักษามานำเสนอในทุกข้อสงสัย
ติดตามชมกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง New สิบแปด นี่คือรายการ Discovery Health Tips ผมอาจารย์หนุ่มพิมพ์ชนก ปาลกวงศ์ณอยุธยา แล้วพบกันครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เงินงอกเงยในวันนี้ค่ะ อัปเดตสถานการณ์ด้านการลงทุนแล้วก็มุมมองรวมไปถึงคำแนะนำกันนะคะ กับคุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะ ผู้อำนวยการอาวุโสจากบลจ. Merchant Partner นะคะ อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์นี้นะคะ ประเมินภาพรวมการลงทุนไว้ยังไงคะ ยังคงน่าสนใจอยู่ไหมคะ
ก็เอ่อไม่น่าสนใจครับนะครับตอบตรงๆเลยนะครับ
<chuckles>
แล้วก็ความไม่น่าสนใจมันก็จะมีมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะเพราะ อืม
คือถ้ามันเป็นปัจจัยในประเทศเองเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าตอนนี้ตลาดมันดูเหมือน ไม่ไม่ง่ายเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
มันดูไม่ได้เคลื่อนไหวเสถียรนะฮะ บวกไปมันก็จะไม่ได้บวกต่อเนื่องจากก่อนหน้านี้บวกทีนึงเก้าจุดเป็นสิบเป็นสิบห้าเป็นยี่สิบง่ายเหลือเกิน แต่ตอนนี้ บวกเป็นสิบจุดอาจจะเหลือบวกสองจุดในช่วงท้ายวันหรืออาจจะติดลบเลยก็ได้นะครับ เราต้องเรียกสถานการณ์นี้ว่า hard return นะ
อ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนหืน้านะครับ
ม
ที่เป็น easy return ได้ผลตอบแทนง่ายเหลือเกินนะครับนอกจากนี้เป็น
ค่ะ
hard return นะครับ ปัจจัยที่จะกดดันเรานับจากนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าในประเทศเองเนี่ยแน่นอนเลยเรื่องผลประกอบการไตรมาสสองนะครับ ที่จะออกมาไม่ค่อยดีเรียกไม่เรียกว่าไม่ค่อยดีเรียกออกมาว่าย่ำแย่หนักนะครับ และอาจจะต่ำกว่าที่ทุกคนคิดนะครับ
อืม
รวมไปถึงนะครับ ปัจจัยต่างประเทศเองมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยที่ระเบิดเวลามันกำลังรอระเบิดอยู่นะครับ โดยเฉพาะ ผลจากการที่สหรัฐเนี่ยเขาคลายล็อกดาวน์ทั้งๆที่ยังคุมโควิดไม่ได้ แล้วตอนนี้เริ่มเห็นแล้วว่าจำนวนผู้ป่วยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาแบบน่ากลัวมากๆนะครับ จะเรียกได้ว่าจะทำนิวไฮอยู่แล้วนะครับสหรัฐนะครับ
ค่ะ อืม ถ้าไม่น่าสนใจ อ่า แล้ว แล้ว แต่เงินมันก็ต้องมีที่ไปถูกไหมคะ
ครับ ครับครับผม
อืม แล้วเราจะยังไงดี
คือในแง่ของเงินเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่า ถ้าภาพใหญ่ของโลกเนี่ยเงินมันยังอยู่ในพวก Money Market เยอะอยู่
ค่ะ
นะครับยังอยู่ในพวก Money Fund ค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ก่อนหน้านี้เรามีความหวังว่าอาจจะได้เห็นเงินโยกออกจาก Money Fund เข้ามายังพวกเอ่อ
อืม
Risky Asset บ้างเข้ามาในพวกสินทรัพย์เสี่ยงบ้างนะครับแต่ถ้ายิ่งสถานการณ์โควิดมันเป็นแบบนี้เงินจะยิ่งไม่กล้ามานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะได้เห็นพวกสินทรัพย์อื่นนะครับที่ไว้สำหรับ
ค่ะ อืม
hedging ความเสี่ยงเช่นพวกทองคำนะอาจจะมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับก็โดยสรุปแล้วผมคิดว่า ตอนนี้อย่าเพิ่งไปคาดหวังเรื่องเงินครับเพราะสถานการณ์เนี่ยมันกำลังไปสู่โหมดที่แย่กว่าที่เราเคยคิดนะครับ
ค่ะ อื
คำว่าแย่ในที่นี้ก็คือ
ม
การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยมันเกิดลูกใหญ่เกิดขึ้นใหม่นะในขณะเดียวกันไม่มีการล็อกดาวน์นะครับดังนั้นมันจะต้องเป็นสิ่งที่แย่กว่าที่เคยเจอแน่ๆนะครับตลาดหุ้นไม่ไม่น่าจะต้องตอบรับกับเรื่องนี้ในทางบวกนะครับผมว่าถ้าตอบรับกับเรื่องนี้ในทางบวกมันจะดูตลกเกินไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ก็คาดการณ์กันไว้อยู่แล้ว ตลาดก็น่าจะซึมซับรับข่าวกันไปแล้วหรือเปล่าคะ
อ่า ไม่ใช่เลยครับไม่มีใครเคยคาดครับนะครับสิ่งที่ทุกคนคาดไว้เนี่ยคือคาดเมื่อตอนเดือนมีนาเมษาว่า
อืม ค่ะ อืม
จำนวนผู้ป่วยเนี่ยมันจะพีคแล้วก็จะแย่ที่สุดดึงให้เศรษฐกิจแย่ที่สุดในไตรมาสสองนะครับซึ่งมันเป็นผลจากการล็อกดาวน์นะครับแต่สิ่งที่ทุกคนคาดก็คือหลังจากล็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ยจำนวนผู้ป่วยเนี่ยมันควรต้องลดลงแล้วดีขึ้น
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับดีขึ้นแล้วค่อยคลายล็อกดาวน์หลังจากนั้นจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆเราก็คุมคุมกันไปอย่างเช่นที่ไทยจีนไต้หวันทำอยู่รวมไปถึงยุโรปบางประเทศที่ตอนนี้เป็นอยู่นะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสหรัฐตอนนี้มันไม่ใช่
ค่ะ อา อืม
ตอนนี้ก็คือคุมโควิดไม่ได้เลยนะคุมโควิดไม่ได้ไม่พอยังคลายล็อกดาวน์อีกแล้วตอนนี้จำนวนผู้ป่วยเนี่ยมันกำลังเซอร์ไพรส์มากขึ้นทุกวันทุกวันและก็ทุกวัน
ค่ะ
แล้วผมคิดว่ามันกำลังจะนำไปสู่สถานการณ์ที่แย่กว่าที่เคยเป็นนะครับจำนวนผู้ป่วยรายใหม่มันกำลังจะขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ นะครับแล้วมันจะตามมาด้วยการเรื่องของ super spreader เพราะว่าตอนที่มันทำจุดสูงสุดเมื่อตอนเดือนเมษาเนี่ยมันทำทั้งทั้งที่อยู่ในช่วงการล็อกดาวน์แต่ตอนนี้จะเป็นการทำจุดสูงสุดในช่วงที่คลายล็อกดาวน์แล้วหมายความว่าเราจะได้เห็นตัวเลข
อืม
new high เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นถ้าเป็นแบบนี้มันไม่มีใครคาดการไว้นะครับว่าสถานการณ์มันจะไปถึงขั้นนั้นก็ตลาดน่าจะตอบรับในทางลบนะครับ
ค่ะ ซึ่ง ซึ่ง แต่แม้ว่าบ้านเราจะคุมได้ดีก็กระทบด้วยถูกไหมคะ
ในส่วนของบ้านเราเองเนี่ยภาค real sector กำลังอ่อนแอหนักในตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แม้ว่าแบงก์ชาติเองจะมีการออกมาตรการนะครับเรื่องการที่ลดดอกเบี้ยนะครับทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ลงมานะครับก็อาจจะช่วยได้บ้างแต่มันเป็นแค่การช่วยประคองนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการที่มีมาตรการนะครับพักชำระหนี้แล้วก็ทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยมันก็แค่มาตรการประคองครับแต่ตอนนี้สิ่งที่มันกำลังน่ากลัวคือภาค
อืม
real sector ของเราเนี่ยแม้ว่าจะมีเรื่องการคลายล็อกเฟสห้าแล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันกลับไม่ได้หมุนดีอย่างที่คิดนะครับก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเวลาเราไปกินข้าวคนเริ่มหนาตาแต่เราลองไปดูตอนนี้ดิฮะมันกลับมาเงียบทั้งๆที่เราก็ไม่ได้มีการล็อกดาวน์อะไรนะครับ
ค่ะ อืม
ตรงนี้มันกำลังสะท้อนว่ามันเป็นผลจากอุปสงค์ที่มันแผ่วลงก่อนหน้านี้มันเป็นอุปสงค์ที่อั้นมานานเราจะเรียกว่า pent up demand นะครับ
ค่ะ
อ่ามันก็มีการเรียกได้ว่าตื่นเต้นการจับจ่ายใช้สอยดูดีขึ้นแต่ตอนนี้ของจริงมันกำลังปรากฏขึ้นนะครับกำลังซื้อลดน้อยลงจากภาคหลายๆภาคส่วนธุรกิจที่มันแย่ลงไปแล้วบางธุรกิจมันมันมันกั้นหายใจไว้ไม่ไหวก็ปิดตัวเองลงไปคนตกงานกำลังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะเดียวกัน
อืม
นักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เราคาดหวังว่าสถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้วเขาจะกลับมาเนี่ยมันก็กลับมาไม่ได้เพราะไม่มีใครดีขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็ยังกลับมากันไม่ได้เราก็ต้องพึ่งกำลังซื้อในประเทศกันเองนะครับมันก็มีแต่จะเหี่ยวลงไปเรื่อยๆนะครับในขณะเดียวกันตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาตอบรับความหวังว่าทุกอย่างจะดีไปเยอะแล้วแต่มันไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะฮะเดี๋ยวเราจะได้เห็นวันนี้กนง.มีการประชุมแล้วก็จะต้องมีการปรับลดคาดการณ์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จี ดี พี ลงอีกมันกำลังสะท้อนถึงตัวเลขที่แท้จริงนะครับสรุปแล้วก็คือเศรษฐกิจในบ้านเราเนี่ยมันจะเหี่ยวด้วยตัวมันเองทั้งๆที่โควิดก็คุมได้และตลาดหุ้นก็จะตอบรับในทางลบนะครับ
ค่ะ อา โอเค ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับมุมมองนะคะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ อีกหนึ่งมุมมองค่ะคุณผู้ชมก็เป็นมุมที่คุยกันทั้งภาพใหญ่ของเศรษฐกิจโลกนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเรารวมไปถึงทิศทางของตลาดหุ้นด้วย คุณปิงประกิตบอกว่าช่วงนี้อาจจะเรียกชื่อมันว่า hard return หรือว่าโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนแบบง่ายๆเหมือนก่อนหน้านี้ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวบ่ายนี้ลุ้นผลการประชุมของกนง.แล้วก็มาดูกันว่าตลาดหุ้นบ้านเราจะตอบรับอย่างไร นี่คือทั้งหมดค่ะที่นำมาฝากคุณผู้ชมในรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ว วันนี้เวลาของรายการหมด